สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบัด์ดุูกูทุกคนเด้อเมื่อี้กลมาพบพอน้องเลยแล้วนาอพ่อแม่พี่น้องพบพอน้องเลยตอนนี้ทั้งน้องเลยกะอยู่ทางเตาถ่านน้องพ่อแม่พี่น้องมาเตาถ่านมื่อกี้แวะมาเตาถ่านเนาะบ่หู้ว่าแม่ตู้เพิ่นขวัดถ่านเบิดแล้วบ้เนาอพ่อแม่พี่น้องลงมาหาเพิ่นเมื่อนี้โดยไปกันเลยแบบนี้เมื่อกี้นี่เห็นเพิ่นตักน้ำเขาไปโหดยัง,ยงไงแหละขั้วขาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลยเนาะไปหาแม่ตู้เพิ่นเลยบัดนี้โอ้แดดอีหลีพี่น้องเอ้ยลมๆหน่อยนึงนี่ไปในนาเพิ่นหยิบถ่านบ่เนาะอือๆ สบายดีแหมเท้าย่ำบา้างไหมสบายดีเนยว่าสิอาบน้ำบ่วันนี่สำน,นีก็พอดีแล้วอาบมันก็บ่หนาวแห้งบนดนดอกเอออันขวัดเบิร์ดละบ่ได้จักสอบซะชาวสอบออืได้หลายกว่าทานเมเ่เฮาอยู่ แม่เฮาขวาดแล้วพัดแต่ถอดได้ชิบกสอบบนพื้นว่านะชิบกหรือชิบสองเขาก็น่าจะเป็นชิบกบรรได้บลายเป็นไดเป็นน้ำใหม่อะไรบอจักเป็นน้ำม,มันโบรมณนะบอจักแล้วก็ไม้มันดอกค่ะนะฐานก็งามอยู่แต่ว่าได้บลายพี่น้องยพิ่นงิบอยู่มือเว้นนี่พิ่นงิบเพิ่นสิไปส่งเขาฮะ ได้อันไปถามเอายมเขาเที่ยวอันห่านอยู่บันทาน,นั่นแหละเขาค้ายเข้าปุ้นด้เขาปิงาป้งกอกปิ้งไก่เขาอันใส่ฐานข้าเจ้าก็เอาไว้อยู่ข้าเจ้เาๆๆข้าเจ้าเก็บไว้อยู่เจ้ากะบุมมีกระสอบอีเจ้ากะจากสีเฮาในส่เนาะ่วนแม่เฮากะขวาดเบิดแล้วเพิอนกแต่สิบหกสอบ,สอบ,สอบ ถ่ออนานอันนั้นผมมีคนมาซื้อหลา,น,าน,น์้าช่วงนี้เนาะแล้วก็สอบก็อืดอีกถ้าได้อันถ้าได้อันสอบเลย่เนาะจังขวาดอีเจ้าก็อื้อ Để sao sổ để lại like, Để còn lại like của mẹ you vô ừ. Nhịp Sao chết Ồ, ừ. bà Anna vẫn nhịp Thầm lăng liên đánh, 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 đánh. Ừ. Tao mới nhảy dưới đấy, không chào cả ừ. Không mẹ hả, lấy hết ăn nhau nhau Là cả bê bê, đọc tao thàn vừa มันบมใหม่แลวก็มันกับได้ไลายทานเป็นอะไรอันว่าอันอันขี้เลื่อยลวกอันนั้นนะเศร้าเราบอกเบบขี้ดินนันมันใหม่อันไผ่มันใหม่ขี้เลื่อยนี่บ่โอยไผ่ไม้โหมัน่ะโฮมันชอบนั่น <S 2> <S 2> ไปกูกงเป็นไว้สุดถุ่เป็นทังห,หมูมันทั้งเล้อยนั่นมื่อกลัลงมาเลื้อยนโโโี่กูปันไลลงมาใส่ซะเนาะมันห่อนแห้งบ่กแ่นว่ามันโพ้งอินตาสิเจ็บอนั้นอันใครไหนมันบ่โพงเนาะโพนน้งโพ้ง่อยหนึ่ง มหวานดีเละมีมีหวานท่าอันจะเกลี่ยยังไอืมเจี๊เกี๊มมันเอามือกพดแล้วเอาแม่ยังไงกูก็เอามาจำไว้ฮะอืมมาชื่อเนี้ยแล้วก็เย็นเทยได้เห็นใจเย็นหมดแหละวบางเธอกะใส่เกลือได้คือน้ำห้อนลวกนะยังนี่ลวกหมอกลงมืออยังนี่กะใส่เกลือกะใส่เกลือก็ได้บู้หายมันโพุ่งนะ เจลาสเซีนหวานทางทางจระเข้นะเป็นนันเป็นหนี่ก็กินได้หวานนันนะนนเมนหวานที่จะใช้นี่แหละเขาเห็นเขาเจ้ากิน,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 นจะก,กับจะเป็นอย่างะอาข,อของโมหูคือกันโอ้แดดอีเลย แดดกระซองเขามาเลยไปหาเขียดบ่โมนี้อ nice ันแนมลงบึงท uh, ั้งลุ่มผู้เขาอันเขาง่ายยมก็คืนเขากับเง่ายคือกันเมื่อคขึ้นนี่กัมาก้านกับด้ประมาณรึงกระตุกน้อยนี่แหละนั่นกับุพอกันกินซ้ำคนหลายอยู่เฮือนนะมีแรงนี่พังบึงสิมาเลยว่เต็มกระตุกน้อยเจอพอกินอยู่ดอก พอได้แกงอยู women, women, need to need to okay. ่แกงกับบุพอกันกินมันได้น้อยพอดีกับจมแกวมันหนาวแห้งนะเมื่อคืนนี่นะกับหนาวเลยเขียดมันก็บ่ค่อยออกมันได้มีแต่ก้าน์ไปแล้วก็โดนๆแล้วก็เห็นตัวหนึ่งแล้วแล้วก็ง่ายเห็บน้ำมันนั่นแหละงมันก็เห็บกะไม้ทงเมื่อคืนนี้พี่น้องกะเห็นอยู่บังเถ่อก็เขียดขาค้ำเขียดหน้าน้อยเป็นหน้าน้อยค่ะบังเถ่อ มงมง,เ,ง,งมเ,มเธอตัวใหญ่กะเขาหู้ขเ,เ <c ười> ข่ายังแล้วก็แล้วเอาไปได้เขี้วไปหาเขียดสะดองมือนี้มือแรงมีพังิึงว่าสีพากันมาบ่าป้าไอทงมันกะสบายเป็นไปการกะเรียนติดเรียนติดคู่มือคู่มือ มือแรงนี่พังเบื้องสิมาอยู่บ่จนเป็นไขเ่เป็นหนาวหาานาวแห้งรีเมื่อคืนนี่นะดังไฟพิงในหันกะบอยู่เอาบอยูอ่แต่ละเถือกอมาอาย,อยุแต่ว่าบดรขึ้นมาหอดพี่จอดรถไว้อยู่หลุมพุน่นที่มือที่มือจะว่าว่าช่วงห้องบดรมานะมือไหนก็ได้ร้ายอยู่พอแกง มาแต่ว่าเอาเอารหลดจอดไว้ยูลุมพุ่นแุมบออ่พุ่นบอกอะเยื่องบึงหลอกข้อหลดทั้งละแล้วก็เงื่องบึงตลอดมงเถือขาเจ้าเห็นขาเจ้าบีบแก้ใส่กรรมการเขียดยังหัวมันน้อยหนึ่งน่าทานก็นได้ ผ่มีสอบใส่โอ้ยจักสีห้าก็สอบอยู่ใส่มีแต่ถาคนมาถามสื่อแล้วแบบน,นี้นะจากผู้ใดได้เนาะสิมาซื่อแม่มีคนสั่งไวชิบสอบเมื่อแรงผมแล้ผึนสิไปส่งให้เขา รากาเ้าว้ขายเขาก็บโบผู้เราขายให้ข้าเจ้าเท่าไรเดี๋ยวสี่สิบหรือว่าสามสิบหา้าาก็บโบผู้คือกันมีแต่เล่าไปส่งโอ้แดดดีเลเนะ คนนี้ยิบเรียบร้อยแล้วเนาะกลัวว้นี่<ม>อยู่ต่อฐานย่งชิย่อมาอยู่บ <laughs> าโปกไวนนี่แหละถามีคนมาซื่อเพื่้วจังแดนั้น<อ>จังคายคือบอกอะชุกใส่ล่อไปคายเอาแถวนี้เขาถิบบ่สื่อบอ่เนาะเมืเ่อเธอกะแถวห่นเขาเปียกคันเด้ แต่และเถอแเราเอาเราเอา,เราเอาจากซอบใช่ไหมเถาบรรหารเขาเปียกนี่เทาเราซิบอสอบอืมเาเอานำราคาถ้าได้สี่สิบบอกเมนสามสิบเจ็ด,าบ,จดบางคนเขาเอาลายสอบกระตุ้ราคา มเฮากับขวัดเบิรลแล้วมีแต่ฮาตัดพื้นมากองต่ออีกวบบนี้อืมจสซีไปตัดแถวได้เนาะพื้นก็นได้ฮะ ทางพุ่นบ่แต่ขวัญมานนี้ได้คล้ายจิกเถื่อนอะไรไหมเรอบยังไม่ได้คล้ายจิกสอบบ่ ขายชน,นิจัคสอบอืมพอด้ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อเฟรนช์เน้วขายหาซอบติอีปันกันบลเลเซน นโดนเขาก็มาซื้อเถ้อบางเถือ่อมีคนไปขายให้เขาเขาก็ซื้อแถวในาเมืองเดี๋ยวขาเจ้าใส่รถทุนได้ใส่ลดอีกยังไปขายได้เดีแบบ๋ยวขาเจานะ้ามีลดนะชูเฮ้ามีตะลอกอะ่ะสกข้ายแถวนี้แหละ <laughs> ลม สีความอีกเลยอาบน้ำแล้ววะย่างวะเท่ากัเมื่อนี่ก็สีอาบน้ำเลยขำม,มาแล้วก็มันก็นาวพดอ,อาบบ่ได้อาบแต่เว้นแล้วก็ลวพี่น้องเลยโอ้ยสักก็สีปิวลมพัด ยังมันคือมีขีดฐานอืมเจ้ากล้องนี่ประจักกับกล้องตัวนี้เนาะปิวไปปิวมากอะเข่าขู่น้ำเข่าทางน้ำเรามีแนวกวบนะไม่ถาเนาะขี้พุนกับปิ้นปิวเข่า เวลาน้ำเบิดกัเปิดกระบอกออกเล่นทางไ่ใส่ได้โดนอยี่ดอกใส่สองคนหนึ่งอันนี้แล้วเนาะเอาทานะกินก็ได้เขาเสิรบฟบเคยกิน อ่ะบ่บัะนี้ทาคำม,มันก็นาวนมหนา,านก็ใส่กระสอบมาบ่น้ำมันก็งามเนาะ คนค่ะสิงไข่ผู้เด็ดพี่น้อย เต็มได้ไม่ท่วนะที่เต็มแล้ว ย่างไปทางเตาทานก็เด้อบอัดน,นี้ <laughs> โอ้เสียงแหบๆพี่นอ้องขอโทษขออภัยนําเดอ้อ ยังหัวมันหนหนึน่งพี่ต้องถามม่านในตู้เพินพ่นเพิ่นบว่ามีสอบใส่แล้วเพิ่นว่าโอ้อยังควันอยู่ไหม่บมดแล้วอือหูหนามัน วันี้พัดพนงิบแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องลงไปทางนีแหละมาพากลรถเมื่อคืนนี้พากันลงไปการเขียดแล้วก็ลงยางลงไปทางนี้ลงไปการเขียดได้บุร้ายบ้านใดน้องพี่น้องเยครอบครัวงน้องเลยกะนมีหลายคนได้น้อยกับบพุพเพกันกิน โดยน้องพรมยพี่น้องจากคลิปนี้ก็ทั้งน้องเล่กสิคอตัวลาพี่เพชรเท่านี้ก่อนมื่อนี่ก็แวะมาเตาถ่านน้องพรมยพี่น้องเอ้ยโดยน้องจากคลิป hmm. นี hmm. mm ้ท hmm. well, I mean, right? mm ั้งน้องเล่กสิคอตัวลาพี่เพชรเท่านี้ก่อนท่าน้องเล่วอาพิษพลาดประกันได้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพรมยพี่น้องที่หับซุ่มขีปองน้องเล่ตั้งต้นจนจบทีบทความโฆษณาโดยจากคลิปนี้ทั้งน้องเล่กสิคอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพรมยพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี